บทสวดที่สิบสาม บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตวาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโคลัสลัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาละมาลาติเลกะละพิยุต ชิตสัพพลติง โคลัมปนาละวะกะมัคคะ ทัตถะยักขัง ขันติขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชาวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะสมณีวะสุธาลุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตขัคขมติหัตถสุธาลุนันตัง ทาวัตติโยโอ ชนะมังชตปะทะ ชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกะกัตถะมุทะลังอิวะคัพพินียา จินยายะทุถวจนัง ชนะกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติ สัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชะคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทมาปยันโต อินทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิฏฐิภุชะเคนะ สุทัฏฐหัตถัง ธัมมังวิสุทธิชุติมิทะภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันตะเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถา โยวาจะโนทินะทิเนสารเตมตันตี หิตวานะเนกวิธินาจุปัทถวานิ โมกขังทุกขังอธิคเมยะนโรสปัญญาสปัญโย มหาการุณิโนนาโถหิตายะสัพพยาปานินาง ปุเรตวาปาละมีสัพพาปุต ปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชลันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอตังตวังวิชโยโหหิชยตุชยมังคะเล อปาราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปะพาตังสุหุหิตัง สุขโนสุมุสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริยสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานีปานิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันถัตละพันตัตเตปทักขิเน ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต